คุณหมอคะ มีคำถามทาง YouTube เข้ามา บอกว่าคุณหมอต้องตอบให้ผมให้คำแนะนำผมด้วยนะครับ จากคุณผู้ชายค่ะ ก็ขออนุญาตอ่านเลยนะคะ จากคุณพีเดคองเปรมค่ะ บอกว่าคุณหมอครับ รู้ไหมว่าอาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันอ่ะอันนี้เราทราบมีเจ็ดวันนะคะ ผมช่วยตัวเองไปห้าวัน มีเจ็ดวันช่วยตัวเองไปห้าวันว่างอยู่สองวันนะคะ ผมเป็นโรคหัวใจไหมครับ เพราะเวลาผมช่วยตัวเองเนี่ย อ๋อ เวลาช่วยตัวเองบ่อยๆขนาดนี้แล้วเนี่ย มีโอกาสจะเป็นโรคหัวใจไหมคุณหมอ มันสัมพันธ์กันไหมคะ อืม
อื
ต้องถามด้วยหรือเปล่าว่าวันหนึ่งที่คุณใช้เวลาในการช่วยตัวเองเนี่ย
ม คือ
ในห้าวันเนี่ยคุณทำกี่ครั้ง เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งกระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อตอนนี้ สาม กล่อง ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox Facebook รายการนี้ อืม
อืมคือจริงๆน่าจะช่วยกี่ครั้งก็ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหานะคะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ทำความเดือดร้อนให้ตนเองและผู้อื่น
อืม
นั่นคือเราช่วยตัวเองใช้เวลาน้อยนะคะ เราสามารถเรียนหนังสือได้เหมือนเดิมนะคะเราสามารถทำงานได้เหมือนเดิม
ค่ะหรือทำงานได้ค่ะ
ใช่ เราไม่ไปช่วยตัวเองให้คนอื่นเห็นไปเจอไปเจอโดนจับไปนะคะ
อืม
อันนี้ก็ถือว่าไม่เดือดร้อนหรือเราไม่ไม่ช่วยตัวเองจนทำงานไม่ไหวญาติมิตรลำบากมากปิดประตูไม่กินข้าวกินปลานะคะ
ค่ะ
นั่นคือการช่วยตัวเองเป็นการปลดปล่อยความใคร่ซึ่งบางบางวัยเนี่ยจะมีความสามารถที่จะช่วยตัวเองได้บ่อยครั้ง
ค่ะค่ะ
แต่บางวัยก็อาจจะลดลงนะคะ ตามคือมันแปรผันไม่เป็นสัดส่วนกับอายุนะคะ
<laughs>
อายุน้อยอาจจะมีความสามารถเยอะอายุเยอะความสามารถน้อยสรุปว่าช่วยไปค่ะจริงๆมีข้อดีนะพี่ตัง
ค่ะ ช่วยตัวเองเนี่ยใช่ไหมคะ
ไม่ได้เป็นโรคหัวใจหรอกค่ะ
มันไม่สัมพันธ์กันใช่ไหมคะ คือถ้าหากว่าเราช่วยตัวเองบ่อยๆ
ใช่
จะมีโอกาสเป็นโรคหัวใจไหม อันนี้คือไม่สัมพันธ์กันใช่ไหมคะ
โอ้เป็นการบริหารร่างกายค่ะเป็นการบริหารร่างกายก็คือเพิ่มการเต้นของหัวใจนะคะอันนี้ถ้าคุณไม่อ้วนเกินไปนะคะคุณอย่าช่วยตัวเองอย่างเดียวคุณออกกำลังกายด้วยนะคะเป็นการบริหารหัวใจหลายๆวิธีนะคะหรือถ้าช่วยตัวเองประโยชน์อันนึงนะคะน้องตังก็คือลดการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมาก
อ่า ค่ะ อืมอืม ค่ะค่ะ อืม
การหลั่งอสุจินะคะอย่างน้อยอาทิตย์ละ โอ้สี่วันห้าวันนี้สามารถลดการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากได้นะคะ
ค่ะค่ะ อ่ะ ก็ลองดู ถ้าหากว่าเราทำแล้วมันไม่เหน็ดไม่เหนื่อย ทำแล้วยังใช้ชีวิตได้ตามปกติ ยังชิลๆได้ในแต่ละวันอยู่ก็ไม่เป็นอะไรนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำ บางคนที่เราเคยได้ยินคุณหมอบอกว่าการช่วยตัวเองก็เป็นการฝึกในเรื่องของการหลั่งด้วยว่าอาจจะทำให้หลั่งช้าลง ถ้าหากว่าคุณช่วยตัวเองได้ถูกวิธี เดี๋ยววันหลังเรามาคุยเรื่องนี้กันนะคะว่าการช่วยตัวเองเนี่ยมันก็ช่วยชะลอการหลั่งเร็วได้ เดี๋ยววันไหนที่คุณหมอด้านหมอยูโรหมอจูมาเนี่ยไม่พลาดเรื่องนี้แน่นอนก็ต้องติดตามทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ